สวัสดีจ้า กราบสวัสดี FC ทุกท่าน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็มานามาไฮ่อีกเช่นเดิมละจ้าพี่น้อง มาเบิ่งหม่องสีดหญ้ามันตายบ่ มาสำรวจเบิ่งไฮ่มันไฮ่อ้อยเนาะพี่น้องเนาะ สำรวจเบิ่งไฮ่มันไฮ่อ้อย หม่องใดมีหญ้าก็สีดออกให้มันตายเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ ไล่หยอกกันแล้วพุ้นน่ะ เออ ไล่หยอกกัน ไล่หยอกกันแล้ว Very hot, darling. I just bring dog. มาเร็ว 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 เออ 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 ไปพุ้นแล้ว พากันไล่กันแล้วบาดนี้ เออ ไล่กัน มาเร็ว มาเร็ว ไล่กันไปไกลแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ อ้อยเกิดดี อ้อยซุมเอามาสามก็เกิดดีอยู่พี่น้อง เนี่ย รถไถนาน้อยมาไถเบิก ไถกบเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกมาเอาปุ๋ยมาหว่าน ไถกบบาดนี้ เนี่ย You see dog? อันนี้ก็สิเป็นฝุ่นขี้งัวเนาะพี่น้องเนาะ เอามาใส่ไว้ ฝนตกมาอ้อยมันก็เกิดอีกพี่น้อง เกิดหน่ออีกคือเก่าจ้ะ What you look?
The dogs.
นี่ก็สิเป็นมันอีกจ้านี่ มันป่านี่ก็สิประมาณเดือนสิงหาเด้อพี่น้องเด้อ จั่งสิกู้ เนี่ย ระเบิดหัวตั้ง 3 เดือนแล้วจ้านี่ ฝนตกมาก็สิได้เอาปุ๋ยระเบิดหัวมาใส่อีก เกิดสุขุมเลยจ้า มันป่านี่ ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณ FC สุผู้สุคน ที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณ FC สุผู้สุคนล่ะจ้า ที่เข้ามากดติดตามให้ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า